นี่คือสภาพล่าสุดของโรงพยาบาลตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งแม้น้ำที่ท่วมจะลดระดับลงแล้วแต่ว่าหลายจุดยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่ค่ะจากการสำรวจพบว่าภายในโรงพยาบาลได้รับความเสียหายมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะบริเวณอาคารทันตกรรมและอาคารคลังเก็บยาถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดเพราะว่าตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำและใกล้กับแม่น้ำตรอนส่วนอาคารผู้ป่วยซึ่งมีผู้ป่วยนอนพักรักษาตัวอยู่จำนวน ยี่สิบแปด คนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้เคลื่อนย้ายทั้งหมดไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก่อนที่จะเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองค่ะ เช่นเดียวกับอาคารผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยฉุกเฉินจุดนี้ก็ถูกน้ำท่วมเสียหายเช่นเดียวกัน ที่จังหวัดเชียงใหม่ฝนที่ตกหนักก็ทำให้น้ำป่าไหลเข้าท่วมหลายตำบลในเขตอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่บางจุดระดับน้ำท่วมสูงนะคะ รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้ขณะที่โรงเรียนหลายแห่งต้องประกาศปิดการเรียนการสอนชั่วคราวและให้ผู้ปกครองเดินทางไปรับเด็กกลับบ้านเพื่อความปลอดภัยของครูและนักเรียนขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งให้การช่วยเหลือประชาชนแล้วค่ะ ที่จังหวัดลำพูนมวลน้ำจากแม่น้ำทาก็ได้ไหลเข้ากัดเซาะถนนขาดบริเวณบ้านป่าตองหลวงตำบลเหมืองจี้อำเภอเมืองลำพูน พันตรีชนินทร์พุทธิเศษนายกเทศมนตรีตำบลเหมืองจี้ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายแล้วแล้วก็เร่งทำการซ่อมแซมถนนที่ทรุดตัวโดยเร็ว ขณะเดียวกันทหารและเจ้าหน้าที่ต่างก็เร่งช่วยกันบรรจุกระสอบทรายแล้วก็เสริมแนวป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำทาบริเวณจุดเสี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสน้ำกัดเซาะตลิ่งและไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนถนนเลียบลำน้ำแม่ทาค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านหลายหมู่บ้านของตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองนครสวรรค์ที่อยู่ริมแม่น้ำน่านยังคงได้รับผลกระทบจากแม่น้ำน่านที่เอ่อล้นตลิ่งอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดหลังจากที่มีน้ำจากจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดพิจิตรไหลลงสู่พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ปริมาณมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็ส่งผลทำให้ระดับน้ำมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่หมู่หกหมู่แปดและก็หมู่สิบสอง ยังคงขนสิ่งของไว้ที่สูงและข้างถนนเป็นจำนวนมากค่ะขณะที่บางบ้านก็ต้องมีการต่อเติมสะพานเดินเข้าบ้านกันหลายสิบหลังคาเรือนส่วนบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงก็ต้องมีการใช้เรือพายเข้าออกบ้านเป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ